เป็นสไตล์ loft ทันสมัย ซึ่งคอนเซปต์ค่อนข้างแตกต่างจากร้านนวดทั่วไปครับผม สวัสดีครับผมแชมป์นะครับกายาสุขะนวดเพื่อสุขภาพ คือตอนแรกเนี่ยผมก็เป็นครูสอนนวดนะครับแล้วก็มีประสบการณ์ทางด้านการนวดมาสักระยะก็ได้อยากลองทำร้านนวดเป็นของตัวเอง ซึ่งมันมีตึกที่มันพร้อมครับ location ดีก็เลยเลือกที่จะทำครับผม ก็ก่อนหน้านี้ที่ตึกจะเป็นโฮสเทลมาก่อน ซึ่งมันตกแต่งสไตล์ loft พอเจอปัญหาโควิดนะครับก็ทางร้านก็ได้ปรับนะครับเพราะว่าโฮสเทลมันไม่มีนักท่องเที่ยว ก็เลยปรับเปลี่ยนเป็นร้านนวดนะครับเพื่อรองรับลูกค้าที่เป็นกลุ่มคนไทย ซึ่งการตกแต่งในโฮสเทลเมื่อก่อนนะครับก็เป็นสไตล์ loft ทันสมัย ก็เลยนำมาประยุกต์เข้ากับร้านนวด ซึ่งคอนเซปต์มันก็จะค่อนข้างแตกต่างจากร้านนวดทั่วไปครับผม จุดเด่นอย่างแรกก็คือเรื่องของ location ก็คือทางร้านเนี่ยตั้งอยู่ย่านห้วยขวางนะครับก็เดินทางสะดวกด้วย MRT ห้วยขวาง สามารถเดินได้เดินถึงนะครับแล้วก็ที่ร้านจะมีที่จอดรถก็คือถ้าร้านนวดย่านนี้ส่วนใหญ่ก็จะมีที่จอดรถน้อย ทางร้านก็มีที่จอดรถบริการลูกค้านะครับ เสร็จแล้วก็ส่วนที่ 2 ก็คือเรื่องของการ service บริการ ทางร้านเนี่ยมีบริการการต้อนรับลูกค้าตั้งแต่ที่ลูกค้าก้าวเข้ามาเลย ไม่ว่าจะเป็นพวก welcome drink นะครับหรือว่าผลไม้หรือว่าของหวาน แล้วก็รวมทั้งเมนูให้บริการนะครับทางร้านก็มีตั้งแต่พวกคอร์สพื้นฐาน ก็คือพวกนวดไทย นวดเท้า รวมทั้งคอร์สที่เป็นการผ่อนคลายก็คือพวกของสปานะครับนวดน้ำมันหอมระเหย แล้วก็ในปีหน้าก็จะมีคอร์สพวก beauty ที่จะเพิ่มเข้ามาครับ แล้วก็ในส่วนที่ 3 นักนวดของเรานักนวดทุกคนนะครับก็จะผ่านการอบรมได้ใบรับรองจากกระทรวงสาธารณสุขทุกท่าน แล้วก็ทางร้านจะมีการ training ทุกสัปดาห์เลย ลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าฝีมือนักนวดที่นี่ดีครับผม ก็ตอนนี้ที่ร้านนะครับจะมีตัว signature อยู่ 2 รายการ ก็คืออันแรกจะเป็นกายาสุขะ Signature Body Scrub จะเป็นการขัดผิวนะครับซึ่งทางร้านเนี่ยมีในส่วนของคาเฟ่ซึ่งมีส่วนผสมของกาแฟที่เป็นออร์แกนิก ทางร้านก็เลยได้นำตัวผงกาแฟส่วนนี้มาเป็นตัวหลักในการทำตัว scrub นะครับแล้วก็จะมีการผสมพวกวิตามิน สารสกัดจากผลไม้นะครับสารสกัดจากครีมมะพร้าวแล้วก็นม เสร็จแล้วอันที่ 2 ก็จะเป็นตัวกายาสุขะ Signature Massage ซึ่งคอร์สนี้เนี่ยเราก็พยายามหาอัตลักษณ์หาสิ่งที่ไม่ให้เหมือนร้านอื่น ซึ่งกายาสุขะ Signature นะครับจะเป็นการนวดไทยไทยพื้นฐานผสมกับการนวดน้ำมัน ซึ่งช่วยในการผ่อนคลาย รวมทั้งมีการยืดเหยียดกล้ามเนื้อเพื่อเพิ่มความ flexible นะครับให้กล้ามเนื้อ ซึ่งการยืดเหยียดกล้ามเนื้อเนี่ยในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยก็ให้ผลในการคลายกล้ามเนื้อแล้วก็กระตุ้นการไหลเวียนได้ดีเลยครับทางร้านนะครับถ้าลูกค้าเดินทางด้วยรถไฟฟ้านะครับก็ลูกค้าลง MRT ห้วยขวางออกทางออก1ลูกค้าสามารถเดินได้หรือว่าจะนั่งมอเตอร์ไซค์ก็ได้นะครับมา ประชาราษฎร์บำเพ็ญซอย 7 ประมาณ 500 เมตร ร้านเปิดตอน 10 โมง ปิด 4 ทุ่มนะครับ รับคิวสุดท้าย 4 ทุ่ม ปิดเที่ยงคืนครับ ทางร้านนะครับมีการต้อนรับลูกค้าอย่างดีนะครับ ตั้งแต่ลูกค้าก้าวเข้าร้าน ไม่ว่าจะเป็น service ต่างๆนะครับ รวมทั้งฝีมือในการนวด แล้วก็ก่อนลูกค้ากลับเราก็มีบริการน้ำชาสำหรับลูกค้าทุกท่านครับผม